กลับมาแล้วนะคะกับข่าวร้อนก่อนเที่ยงในช่วงสุดท้ายค่ะช่วงนี้นะคะอย่างที่เกริ่นเอาไว้ในช่วงเมื่อกี้นะคะบอกว่าจะมีสกู๊ปดีๆนะคะมาฝากกันนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปทัก
ค่ะ อืม ค่ะ
SMS ก่อนดีกว่านะคะก่อนที่เราจะไปดูสกู๊ปกัน
ใช่แล้วค่ะ
นี่นะคะบอกว่ามีเทรนด์เดสไลน์กราฟิกนะคะมาปีนี้ค่ะจากคุณมะนาว
อืม คุณมะนาว loca หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ยังไงก็ส่งกันมาได้เรื่อยๆเลยนะคะว่าเทรนด์อะไรกำลังฮิตนี่นะคะมีคนบอกว่าเยี่ยมค่ะ
<laughs> ค่ะ อืม
ปีนี้ก็ยังมีอยู่นะคะจากคุณนุ่นค่ะ
อืมจะกี่ปีก็ยังอยู่เห็นด้วย
ใช่ค่ะ
นี่มีตัวหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าน่าจะใส่ไม่ได้แล้วแหละ
<laughs> ตอนเด็กๆใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
วันนี้พิธีกรแต่งตัวน่ารักมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะยังไงก็
ใช่แล้วค่ะ
ส่งกันมาบอกได้นะว่าอยากให้เราแต่งตัวแบบว่าเป็นแนวไหนเนาะแต่ว่าวันนี้นะคะฝ้ายมีนี่ค่ะเป็นสกู๊ปนะคะ
อืม ค่ะ
special ที่เราประมวลภาพนะคะเอาศิลปินค่ะที่มารายการข่าวร้อนก่อนเที่ยงของเรานะคะมาให้ได้ชมกันค่ะวันนี้จะเป็นคิวของใครไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
เอาอีกแล้วสินะ เราอีกแล้วสินะ ไปรักตัวเขาชอบตัวเขาแต่เขามองเราเป็นแค่ขยะ แล้วมันตลกมา พอใครสักคนเข้ามา มารักแต่เราชอบแต่เราเราก็ดันไม่ชอบเขาว่ารับบทเป็นผู้กระทำสลับกับบทโดนทำร้ายเพียงแค่ฉันเฝ้ารอแต่คนที่ใช่ไม่เคยตั้งใจให้ใครต้องมาเจ็บช้ำ ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน ฉันชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉันพอเขาไม่ชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน โอ้ สักที ทุกครั้งที่อยู่ใกล้เธอ มันอ่อนแอลงทุกทีที่เธอยิ้มมา อีกนานนานเท่าไรที่ฉันยังคงไม่กล้า บอกความจริงในหัวใจว่าฉัน อยากจะบอกรักเธอ แต่มันก็กลัว คงต้องวอนให้สายตาบอกกับหัวใจเธอสักทีรักที่มีที่เก็บอยู่ในสา ยตาฉันกับใครคนนั้นที่ทำให้ใจ กลับมีความหมาย เก็บรักไว้ในสายตา เพราะไม่กล้าที่จะบอกคำคำนี้ ว่ารักเธอ จะบอกเธอด้วยสายตา
โอ้โห
เนี่ยนะคะ
เรียกได้ว่าย้อนรำลึกเลยทีเดียวค่ะ
ย้อนวัยกันเลยทีเดียวนะ <laughs> สำหรับนะคะแฟนคลับข่าวร้อนก่อนเที่ยงก็ต้องรอติดตามดูนะคะว่าสำหรับปีนี้นะจะมีใครมารายการของเราบ้างเนาะปีที่แล้วบอกเลยมีพี่สแตมนะคะเมื่อกี้เราก็พี่น็อตโอ้โหมันมากค่ะบอกเลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เหล่าศิลปินเยอะแยะเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็ต้องรอติดตามนะคะว่าพรุ่งนี้เราจะคิวของใครมาให้ได้ดูกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะสามารถพบกับเราได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้คุกกี้กับฝ้ายต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ